POPATAS นะครับ ผมเป็นหมอดูพลังจิต หมอดูตาทิพย์นะครับ คุณผู้ชมสามารถนัดเวลาดูดวงกับผมได้ที่ Line @POPATAS 2021 ถ้าคุณผู้ชมอยากจะรู้อนาคตของตัวเองนะครับ ดูแบบพลังจิต คือไม่ต้องใช้วันเดือนปีเกิด ไม่ต้องใช้เวลาตกฟาก เพียงแค่ผมใช้สมาธิขั้นสูงหลับตาเห็นอะไรแล้วก็จะบอกไป คุณผู้ชมอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต วันนี้จะต้องมีเข็มทิศชีวิตนะครับ ทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการชมในการฟังนะครับ จะตัดสินใจอะไรก็อยากทุกอย่างต้องอยู่บนพื้นฐานของเหตุและผลนะครับ ถ้าคิดว่าเหตุนี้สิ่งที่เราทำมันทำให้เราเจริญก้าวหน้า ก็ทำไปเถอะครับ ชีวิตเราตายไปก็ไม่ได้ใช้เงินหมดหรอก แล้วก็ลูกหลานหรือคนใกล้ชิดก็อาจจะต้องแข่งแย่ง หรือถ้าเราจะแบ่งสรรปันส่วนให้ลูกหลาน บางคนก็พอใจ บางคนก็ไม่พอใจ หรือบางคนอาจจะไม่มีทรัพย์สินหลงเหลืออยู่ด้วย มีแต่หนี้สิน ก็เป็นห่วงเป็นใยลูกหลานอีก เป็นคนข้างกายว่าจะต้องมานั่งรับผิดชอบหนี้สินนั้น ทำไมไม่ยอมดูดวงล่ะครับ ถ้าเราคิดว่าถ้ามันจะเปลี่ยนชีวิตเราจริงๆ แต่ถ้ามันไม่ใช่จริงๆ คุณผู้ชมไปเสกเงินได้เลยนะครับ มี2วิธีการเสกเงิน มันเป็นอาชีพหนึ่งได้เลยนะครับ เขาเรียกว่าการแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศ อย่างที่ผมเคยพูดบ่อยๆเนาะ เงินของเราจะเพิ่มมูลค่า ถ้าเราไม่ปล่อยมันทิ้งไว้ ถ้าทิ้งไว้ในธนาคาร ถ้าเงินไม่เพียงพอมากไม่พอนะ ไม่มีวันได้ดอกเบี้ยหรอกครับ หลักสิบหลักร้อย หลักพัน แต่ถ้าเรามีเงินมากพอไปฝากในธนาคาร ก็ยังได้หลักหมื่น แต่ยังไม่เห็นเงินที่มันควรจะได้เพิ่มมูลค่าใน1ปี คิดง่ายๆ เราทำงานทุกเดือนเรามีเงินเดือน ถ้าดอกเบี้ยมันให้ไม่เท่าเงินเดือนเราอะมาผิดทางละ ผมบอกเลยนะ คุณผู้ชมคิดฟังดีๆเลยแล้วกัน อันนี้คือตอกย้ำเพื่อให้เรามีเหตุและผล ถ้าเราหาเงินกับดอกเบี้ย แล้วถ้ามันไม่ได้เงินเท่ากับเงินเดือนเราอะหรือมากกว่าเงินเดือนเรา ไม่มีทางดอกเบี้ยนั้นไม่มีวัน cover ค่าใช้จ่าย ไม่มีวันที่จะมาเก็บรายจ่ายเราอะไม่เพียงพอแล้วกัน เพราะขนาดเราหารายได้ต่อเดือนในเงินเดือนเท่านี้ เรายังแทบจะไม่พอ แล้วเรามันจะเป็นไปได้ยังไง นี่หมายถึงคนที่ธรรมดานะ คนที่มีหนี้สินไม่มาก แต่ถ้าเราเป็นคนธรรมดา หาเช้ากินค่ำชาวไร่ชาวสวนชาวนา หรือว่าคนทำงานโรงงานหรือกินเงินเดือน ซึ่งมีจำนวนถึง 40 ล้านคน